สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้พามาดูรถใหม่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ YZ65 ปี 2024 นะครับ มาดูทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ เปิดเบาะอยู่ตรงนี้ 2024 ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับสำหรับ YZ65 นะครับ เพราะว่าตัวบอดี้เนี่ยเช็ค part ดูแล้วนะครับ ชิ้นพลาสติกพวกถังน้ำมันเบาะอะไรพวกนี้มันจะ เหมือนกันมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ยิงยาวมาถึงปี 2024 นะครับ ส่วน 2024 เนี่ยต่างกันแค่ ชิ้นพลาสติกนะครับ ที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ทั้งคันนะครับ จะโทนสีเดียวกับ YZ 250F 125 นะครับ ส่วนผ้าเบาะก็เปลี่ยน ใหม่เล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินล้วน การโช้คหน้าก็เหมือนกันนะครับ อย่างอื่นก็ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแบบ เปลี่ยนแปลงเป็น all new นะครับ ยางที่ติดมาก็จะเป็น Maxxis เหมือนเดิมทุกๆปีนะครับ 80 112 จานเบรกยังไม่เปลี่ยนเหมือนกัน เป็นเบรกกิ้งนะครับ สวิงอาร์มขอบล้อก็ Excel นะครับ หลังจะเป็น 1.60 ท่อนะครับ คอกับปลายก็ยังใช้ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ มาจนถึงปี 2024 สวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียมนะครับ ปั๊มเบรกโช้ค ยังเหมือนเดิมนะครับ เครื่องยนต์ด้วยนะครับ ล้อหน้าก็ขนาด 1.60 เท่ากันนะครับ ยางจะใช้เบอร์ 60 114 นะครับ เป็น Maxxis โช้คหน้าเป็น KYB นะครับ ข้างบนเป็นทั้ง Compression และ Rebound นะครับ อยู่ข้างบน สวยงามครับ ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ความสวยงาม โอ้ปี 2024 ครับ สีน้ำเงินล้วนนะครับ คันเร่งเบามากครับ ขออนุญาตเบิ้ลแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ดูอีกฝั่งนะครับ โอ้ ทรงสวยมาก ชมใกล้ๆกันนะครับ